บ่าก่อนะเจ้า บ่าก่อเดือยนะเจ้า อันนี้เดี๋ยวเฮาจะคั่วนะเจ้า ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว แกะก็กิ๋นก็ง่าย จะกิ๋นดิบก็ได้นะเจ้า ถ้าบ่าก่อเดือยนี่ก็คือ แกะกิ๋นดิบก็ได้เจ้า อันนี้จะงอกแล้วเนี่ย อันนี้เจ้า กิ๋นดิบก็ได้ ขบกิ๋น ขบเปลือกออก คั่วบ่าก่อเฮาต้องใส่น้ำหื้อหน้อยเจ้า ต้มหื้อสุกแล้วก็คั่วหื้อน้ำแห้งเจ้า สุกแล้วนะเจ้า เริ่มแตกแล้ว อุ้ยนะ สะเด็น สะเด็น อุ้ย สะเด็น อุ้ย สะดุ้ง สะดุ้ง แตกตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ย เริ่มสุกแล้วเจ้า แกะง่ายเจ้า เพราะว่าเปลือกมันบางเจ้า แล้วก็มันแตกแล้วเจ้า คั่วจ๋นมันแตกเจ้า อันนี้เจ้า น่ากิ๋นมากเลยเจ้า